แล้วสวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะมาสอนศิลปะการป้องกันตัวแบบใหม่นะครับ การป้องกันตัวทุกวันนี้ครับเราป้องกันตัวกันแบบผิดๆนะครับ ใกล้กันได้ นะครับ การป้องกันตัวท่าแรกในการต่อยนะครับ ในการเขาต่อยขวามานะครับ ถ้าเราต่อยมาฮุกมา ปุ๊บเราปัดอย่างนี้ผิดนะครับ ถ้าไปอย่างนี้ผิดนะครับดูนะครับพอเขาต่อยมาปุ๊บ ปั๊บ ผิดนะครับ อย่างนี้นี่ถือว่าผิด เราต้องแบบนี้นะครับพอเขาต่อยมาปุ๊บ เด้งรับนะครับ อย่าให้มันโดนตรงปลายตรงนี้นะครับ ให้ใช้สันหมัดนะครับดูใกล้ๆครับสันหมัดตรงนี้นะครับ ต่อยเข้าไปตรงปลายคางฮะ เข้าไปอย่างนี้ครับ ต่อยเข้าไปเด้งไปปุ๊บ เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ใช่ไหมครับให้ต่อยเข้าไปอย่างนี้
นี่
พอเสร็จปุ๊บเรียบร้อย ระหว่างนั้นเราก็จะซุด เพราะเมาหมัดฮะซุดอะไรปุ๊บเขาก็จะเข่ามาปึ้ง เข่าอย่าให้โดนตรงนี้ เพราะเขาจะเจ็บตรงนี้ครับ ดูฮะ
เนี่ย
ตรงนี้เขาจะเจ็บครับนะให้ใช้ตรงนี้รับปึ้งเข้าไปตรงนี้ฮะ เขาจะช็อกละ ช็อกไหมเขาช็อกเขาให้ตกใจเฮ้ยนี่บ้าไปแล้วใช่ไหม เนี่ยแหละครับเป็นการป้องกันตัวที่ถูกต้องต่อไปถ้าป้องกันตัวแบบที่สองนะครับ ในกรณีที่เขามีมีดนะครับแทงมีดมาปุ๊บ ผิดนะครับปัดอย่างนี้ผิดดูนะครับตบจับมีดมาปุ๊บจับได้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ล็อก อย่างนี้แล้วก็ ผิดนะครับผิดมาดูใหม่ครับการจริงๆแล้วต้องทำอย่างนี้ครับพอเขาแทงมาปุ๊บ จึ๊ก เด้งรับฮะ เขาจะช็อกละ นะครับดูใหม่ครับพอเขาเด้งมาปุ๊บจึ๊กพอแทงเสร็จปุ๊บ บิดข้อมือขึ้นครับบิดข้อมือแล้วก็ลาก ไส้ข้างหลัง จะทะลัก นะไปข้างหลังดูนะครับนี่คือการป้องกันตัวที่ถูกต้อง ต่อไปเป็นท่าที่สาม ในกรณีที่เขามีไม้ยาวๆฮะ ถ้าเขาฟาดเราปุ๊บ ปุ๊บ ผิดครับอย่างนี้นี่ผิดนะครับเป็นการเข้าที่ผิดดูนะเวลาเขาฟาดเราปุ๊บเข้าปั๊บไม้จะไปอยู่ข้างหลังผิดนะครับ ผิดเสร็จปุ๊บเราก็อ้อมมาจับนี้นะครับแล้วก็ ล็อกเนี่ยผิดนะครับเราต้องแบบนี้ครับพอเขาเราตั้งเสร็จปุ๊บฟาดไม้มา แดะหัวรับครับ แดะกลางหัวฮะรับครับ เอาใหม่ครับแดะมาตึ้ง เขาจะช็อกแล้ว ใช่ไหมฮะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ในกรณีที่เป็นมีดล่ะครับ มีดนะครับเวลาเขาฟันมาเขาฟันยังไงครับฟันปุ๊บเราเข้ามาจับอย่างนี้ผิดนะครับดูครับมีดฟันมาปั๊บเข้ามาอย่างนี้ผิด นะครับอย่างเงี้ยผิดสมมติว่าเขาฟันมาปุ๊บเราเข้ามากลางอย่างนี้นะฮะแล้วก็ล็อกอย่างนี้ผิด ต้องอย่างนี้ครับพอเขาฟันมีดมาปุ๊บ หัวรับฮะ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ฮะเส้นประสาทฮะที่ว่าเป็นก้านขึ้นสมองนะฮะ แดะเข้าไปครับดาบสองฮะเกิดถ้าสมมติมันไม่เข้าปุ๊บดาบสองไม่พอกับพี่มาฝั่งนี้แดะมารับ ฝั่งนี้รับครับ นะครับอันนี้เป็นการป้องกันตัวที่ถูกต้องนะครับต่อไปครับในกรณีที่เราถูกจี้คออยู่อย่างนี้นะถูกจี้คอถูกล็อกคออยู่นะครับถูกล็อกคออยู่จับเป็นตัวประกันนะฮะ ปุ๊บเรายกล็อกมือยองใช่ไหมฮะ ถ้าเราทำอย่างนี้ครับปุ๊บล็อกมา ผิดนะครับอย่างนี้ผิดนะครับผิดมากเลยนะครับเราทำยังไงรู้ป่ะครับตบมีดเข้าไปครับ ทะลุคอเราอะ จะไปโดนคนข้างหลังฮะ เขาจะช็อกละ ใช่ไหมฮะพอไปโดนข้างหลังเราตายก่อนใช่ไหมฮะตายก่อนเป็นผีรุ่นพี่ครับตายหลังเป็นผีรุ่นน้องเราจะตายผิดนะฮะล็อกอย่างนี้ผิดนะครับอีกท่าหนึ่งเหมือนกันครับโดนมีดจี้ขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้เหมือนกัน ครับปกติแล้วเราจะยืนอย่างนี้ไหมฮะแล้วเราก็จะมุดลงไปอย่างนี้ฮะโดยการใช้ส้นนะฮะดูนะครับในการใช้ส้นปุ๊บอย่างนี้ผิดนะครับถ้าเขาล็อกคอเราอยู่นะฮะ ทำไงรู้ป่ะครับจืด อย่างเงี้ยดูฮะหลุดไหมครับจืด
หลุด <laughs> หลุดเลย
หลุดไหมฮะ หลุดเขาช็อก ไหมแล้วเขาก็เฮ้ยหนีไปเห็นไหมต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะ ท่าสุดท้ายนี่สำคัญเลยถ้าเกิดเขามีดจี้คอเราอยู่ นะครับมีดจี้คอเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะเราจับปุ๊บ จับบิดเขาอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่ม ผิดฮะอย่างนี้นี่ผิด นะครับขอมีดจี้คอเราอยู่ปุ๊บ ตบฮะ ตบดูฮะมีดอยู่อย่างนี้ไหมฮะยกมือตบไปฮะมีดจะผ่านช่วงนี้ ผ่านแล้วก็แล่งลงมาตรงนี้ฮะ พอเสร็จไม่พอใจนะครับจับมือเขาบิดล็อกฮะ บิดล็อกแล้วก็เสียบเข้าไปปุ๊บโอ้โหเข้าที่เดิมพอดีฮะ ที่โดนตอนแรกฮะท่าแรกจำนะฮะ ไม่พอใจนะครับเสียบซ้ำ เขาช็อก หนีไปนะฮะวันนี้ก็แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับ